สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดูแนวทางไอ้ประกบคู่ 2 ตัวล่างกันนะครับ มันจะได้ทั้งหมด ไอ้6คู่ชุด ว่าจะได้ตัวไหนสำหรับงวดวันที่1ธันวา2567นะครับเพื่อนๆสถิติการเดินของเขาก็มีมาแล้ว1 2 3 4 5 6 งวดที่ 7 คืองวดที่เราจะใช้จริง คือจะเอามาลงเป็นครั้งแรกนะครับเพื่อนๆแต่สูตรก็ผมดูเข้ามาตั้งแต่งวดที่ออก00มา1 2 3งวดนี้ถ้าเกิดสูตรของเรายังเดินต่อ ก็จะเป็นงวดที่7นะครับเพื่อนๆก็จะมีอยู่ สูตรก็จะมีแบบนี้นะครับเดี๋ยว คือ ตัวแรกไอจะได้8กับ9ตัวที่2ได้4 5 6ตัวที่เข้าก็คือ94มาตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆก็คือคู่นี้ งวดต่อมา ได้2กับ3แล้วก็5 6 7ไอประกบคู่ก็จะได้ตามนี้ตัวที่ออกก็คือ37ก็เข้าตรงๆแล้วนะครับเพื่อนๆงวดที่2ต่อไป4 5แล้วก็7 8 9ประกบคู่กันก็จะได้ตามนี้เลขที่ออกก็คือ59ก็เข้าชุดนี้ เป็นงวดที่3เข้าตรงๆนะครับเพื่อนๆแล้วตัวงวดต่อมา ก็คือ90แล้วก็901เลขที่ออกก็คือ00ชุดที่เข้าก็คือชุดนี้นะครับ คืองวดที่4แบบตรงๆแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมา ก็คือ ได้2 3แล้วก็0 1 2เลขที่ออกก็คือ32เข้าชุดนี้ เข้าตรงๆ มา1 2 3 4 5งวดที่6ได้8 9แล้วก็1 2 3เลขที่ออกก็คือ38แต่ว่างวดครั้งล่าสุด ได้83เป็นตัวกลับนะครับเพื่อนๆดังนั้นชุดนี้ที่เราทำมานี่ มันก็ ต้อง เผื่อกลับด้วยนะครับเพื่อนๆทั้ง6ชุดนี้ ถ้าเกิดว่าสูตรของเรายังเดินต่องวดที่เราจะใช้จริง ก็จะได้ตามนี้นะครับเพื่อนส่วนสำหรับสูตรนั้น เดี๋ยวผมจะบอกสูตรนะครับเพื่อนๆก็คือ <coughs> ตำแหน่งแรกก็คือ หลักแสน แล้วก็ หลักสิบล่าง หน่วยล่าง บวก8ก็คือ0บวก2ได้2 2บวก8ได้0 0บวก8ได้8ก็ได้8แล้วก็เดินแต้มไป1ก็เป็น9ส่วนตัวล่างนั้นก็คือ หลักร้อย หลัก 10 หลักหน่วย แล้วก็บวก 3 คงที่นะครับเพื่อนๆก็จะได้7บวก3ได้0แล้วก็8 8บวก6ก็ได้4ก็เดินไป3จังหวะนะครับเพื่อนๆก็คือ4 5 6มันก็จะได้อยู่ตามชุดนี้ ส่วนงวดนี้ก็จะได้ นี่ แล้วก็บวก8ก็9 1บวก9ก็ได้0แล้วก็8บวก4ก็ได้2 2 3แล้วก็ บวก3คงที่6 6 12 2บวก3ได้5ก็5 6 7แล้วก็งวดนี้ บวก8 3บวก7ได้0 8บวก6 8บวก6ได้4 4 5เห็นไหมครับเพื่อนบวก3ก็จะ6 6 12 2เป็น4 4เป็น7 7 8 9ก็จะได้ตามนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับงวดนี้ ทีนี้ เอามาดูชุดปัจจุบันที่เราจะใช้งานจริงเลยนะครับสำหรับสูตรเราก็ทำมาให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับเพื่อนๆว่าตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนนี่นี่นี่แล้วก็บวก8ก็จะได้9กับ0 7 5 3ได้7 7 3เป็น9 2บวก7เป็น9 9กับ0 8 9 0 1ก็จะได้ตามนี้นะครับเพื่อนๆบวกดูนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวมาดูงวดที่เราจะใช้จริงก็คืองวดนี้ <coughs> งวดวันที่1นะครับเพื่อนๆวันที่1ธันวาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้เข้าอีกสักงวดนะครับเพื่อนๆก็คือตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้ แล้วก็บวก8ก็คือ1บวก3เป็น4 4 4บวก8ได้2 2บวก8ได้0ก็จะได้อยู่ที่0แล้วก็1ตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่งนี้ บวก3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8ก็ได้8 9 0ดังนั้นแล้ว ประกบคู่ชุดของเราก็จะได้6ชุดเหมือนเดิมนะครับก็คือ0 8 0 9แล้วก็0 0แล้วก็1 8 1 9แล้วก็1 0ยังไงก็ ขอให้งวดนี้เข้าอีกสักงวดนะครับเพื่อนๆส่วนสูตรล่างของเรา เพราะว่าสถิติการเข้าของเขา จาก ที่เรา ดูกันนะครับเพื่อนๆมันจะมาตรงเห็นไหมครับ มาตรงมางวดครั้งล่าสุดที่ว่าได้83แต่ว่า เขากลับมาออกที่38ดังนั้น เพื่อนๆถ้าเกิดว่าชอบภายใน6ชุดนี้ ถ้าเกิดว่าชอบภายใน6ชุดนี้ผมก็ ขอแนะนำให้เพื่อนๆ อย่าลืมเป็นตัวกันตัวกลับด้วยนะครับเพื่อนๆ ส่วนที่ ว่า เข้าแต้มของผมนะครับถ้าเกิดว่าจะให้เข้าแต้มมันก็จะมีอยู่ เดี๋ยวผมจะให้ที่ว่าเข้าแต้มก็จะมีอยู่แค่3ชุดก็คือ ชุดนี้ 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 ยังไงก็เอาเป็นตัวเด่นทั้ง3ชุดนี้ ไอ้3คู่นี้นะครับเพื่อนๆส่วนชุดนี้ก็ยังไงก็อย่าลืมเป็นตัวกันตัวรองๆไว้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดี <coughs> ต้อนรับปีใหม่นะครับส่วนคลิปนี้ก็เอาชุด2ตัวล่างมาฝากเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงแล้วเราค่อย มาพบมาเจอกัน ใน ชุด2ตัวบนนะครับเพื่อนๆไอ เป็นแนวทางสำหรับรัฐบาล N3 เอาไว้ลุ้นกันนะครับเพื่อนๆส่วนคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆเดี๋ยว เราค่อยมาพบเจอกันใหม่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดโอกาสดีๆในการรับชมนะครับส่วนคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ